สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ The Base แจ้งวัฒนะนะครับ ห้องนี้จะอยู่เยื้องๆกับแมคโครแจ้งวัฒนะครับคอนโดนี้ โดยที่ตัวห้องเนี่ยจะอยู่ตึก B-Boy ชั้น สิบสอง ตึก B เนี่ยใต้ตึกจะเป็นเซเว่นครับผมก็ สะดวกในเรื่องของการซื้อของครับผม ห้องชั้น สิบสอง ขนาดห้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตารางเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ ก็เป็น ห้องแบบ มีหนึ่งห้องนอนแยกครับผม โดยที่ภายในตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีแอร์หนึ่งเครื่องครับ เป็นของ Panasonic เลย แล้วก็มีตัวเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานครบชุดครับ ก็จะมีตัวทีวี ครับ มีตู้เย็นไมโครเวฟน้ำอุ่นครับ แอร์ห้องนอนก็จะมีให้อีกหนึ่งเครื่องตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่นอนเนี่ยจะเป็นที่นอนไซส์ห้าฟุตมาตรฐานเลย ระเบียงห้องเนี่ยจะเป็นระเบียงทิศตะวันออก ก็คือจะเห็นวิวคลองประปา แล้วก็เห็นโลตัส ฝั่งขวามือก็เป็นถนนแจ้งวัฒนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะมีฉากกั้นอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนพร้อมตัว ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมาตรฐานนะครับผม แล้วก็สุขภัณฑ์ตรงโซนแห้งก็มาตรฐานทั่วไป ในส่วนของครัวครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าตามที่ผมแจ้งไปอ้าวแต่จะมีเพิ่มมาก็คือมีตัวตัวดูดควันครับกับเตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้าตัวนี้เวลาดึงออกมาก็ใช้งานได้เลยครับผม เป็นมาตรฐานของที่นี่เลย แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะครับ พร้อมกับตัวเก้าอี้ แล้วก็ระเบียงห้องจะมีเป็นเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ เครื่องซักผ้าฝาบน อันนี้คือวิวระเบียงห้องให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง อ่า ครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าถูกที่สุดในโครงการเลยนะครับ ปล่อยเช่าที่ หกพันห้าร้อย บาทครับผม ก็ เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าตามนี้นะครับ ดูกันก่อน ถ้าสนใจอยากจะขอนัดชมห้องก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวห้องนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม